ใจพี่แล้วแม่คุณวัวทาคือเปิดมาทอสเยใส่คู่เ่าเดียวเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดียวหวานเลยอิเม่พี่เคยให้ทุกคนแต่ว่าใจไม,ม่พออันนี้ใจทุกเลยมีอาแป้งนี่ เอาบดได้บดข้าทุกคนใช้แป้งแ้่กาสาคูน <c oughs> okay. <thest off> ้ำ <goofy> มันบดติดตีแม่ต่อนะเนาะบดติเดเนาะแป้งเนาะบุเมเนข้าวนะมาสตาร์ทโอเคไปทุกคนลงมือกันเลยแซ่บฉันไม่ต้องถขนมมุกบ่แม่เขาเอิ้นะ แสบอลีจใจนี้ยอมภาพเลยว่าแสบกับแป้งกับเข้ากับอันนี้กับเข้าสักคู่ เบิ่งแน่นะป้าพิจิตรพนากระดอนนี่อ,อันนี้ก็แล้วโอเนี่เปินเพิ่นเัิดเพิ่นใจใจพอน่อยหนึ่งนอันนี้บ่เอออะไรนี่ทุกคนอืมสวยงามมากขน,น,นมสามเหลี่ยมนนชิมด,ดีก่อนอันนี้ซื้อได้ซื้อเ้าแล้วกับ ทุเริมก็พอใส่ใจมันทัพาน้ำทุกคนอื้งเลือได้เดี๋ยวอันนี้ขอนเม็ดชิมเล้งเอาชิมบึงนะเอาผสมทุเริ่มแบบใหม่เลยนี่ยปกติขาซิโู่ใส่โทนตำตาอืมอันนี้ใส่โทเริ่มน้ำแซ่บไรหวานแห้ง เอ้ไบ่ของอีเมีมาแล้วปลาอันนี้ก็น้อยน่าร sure ักขอพี่ลูกพี่น้นอนเลยว่ขอพี่เลี้นงลนี่แ่บ้ีจนี่พี่นี่ แล้วมันจะปินป่นปิ่นมงม้นเลยแล้วมันก็ปิน่นไข่ใกล้คืบไข่ไก่ลื่นนี้แหละคือไข่ไก่ไปล้างมือดีกว่าไปไปล้างไไคือมีมมใ,ใมไปคือเกา้ามีมือบนในใจมีเขากัถ่ายน่ารักมากเขากัถ่ายมันสีต้อนยังโทด ใบออนนีแล้วก็ใส่ใจใจอันนี้โคตรหวานโคตรมันเลยมะพร้าวกับผุดดับทำบตองนี่เ้ยบยบอยทำบตองมันนี่ก่ยเฮะใบตองมับกพอื้วไปนมืดแล้ว

แม่ไอ้เบิ้์นตัดเขาต้องใส่มีตาทุกคนมันจะงามถ้าบรใส่มันสิแบบถ้าบรได้ตัดบได้แต่งมันก็สวงามไปเลยนี่นี่ใหญ่มากเของแม่เขาหลายกว่าไอ้เปิ้์นเข้าไอ้เปิ้์นหนอนน้อยมาของแม่เขาหนักเข้าไอ้เปิ้์นหนอนใหญ่ก็ นี sí, hmm. uh ่ไปกบนี huh. mm ่ข้าวเลยนิกะต่าง้วให้ผักข้าวนะนี่แม่ะเต่าผงเลยนี่ทุกคนแม่แม่แกงป่าใส่เอกนสารมาดูยทุกคนมากินข้าวนากันแกงป่าใส่เอนสารน้ำมัต้มน้ำอ้าวไปจะแสบแผลมาเลยชาดขึ้นม กินข้าวกินข้าวอีกนก็นเทศต,ต่อทุกคนจะนานก็นได้ไปของเหตุแล้วมันสิมหอดบ่ายโมงนะบ่ายโมงเริ่งอันนี้คืนจุนนึงเลยมานีกจนนะเชส่บร่ตัดนี่ตนี้ยขยัด ตอนทำอินน่ะเปิ้ลเห็นอันนี้เมืนบอกทุกคนแล้วเปิ้ลเห็นนะสาวเปิ้ลเห็นเพิ่นอันปีนมาแนวนี้ปีนมาอีกมีเธอหนึงไปปูเห็ดเลยคำะเออกรรมนี้กรรมนี้อันนี้น่าจะเป็นแบบวิธีที่บ่มีอันนี้ยุคการยุคสมัยยุคการรอพับพับพับเอาเลยพับพับพับนี้กุกากได้มา กูกสิเิ็ดค okay. no! uh ือ oh. มือแบบนี้อยากป้องก้อนทำให้ได้แบบนี้นี่แล้วเราทุกคนบันนี้ก็แม่เฮาก็สิิอวขึ้นนึงแต่ว่าเหานี้คอโตไปโรงเห็นก่อนเดี๋ยวสิบ่ทานโรงเห็นบอยเด้บอกไปโรงเห็นบอไปไปโอเคตอนนี้เฮาก็มาแต่หงเห็นแล้วละกัน เขาก็ชิมานึ่งข้าวนึ่งข้าวแล้วก็ปิ้งปลาไว้ใส่ผ้าข้าวมื่อื่นเพราะว่าทำเมื่อื่นเช้านั้นทุกคนมันสิบริันเขาก็เลยสีปิ้งกบบไม่มีเลยแต่ว่างคนอื่นนึ่งข้าวก่อนมนัึงน่าปวดหัวเลยทั้งท่าน ลอ้มาชิกแล้วควในมาเลยค่ะอยาจะลองชิมบ้าง งไงว้ใส่เอาไว้ป้อนบานแต่เขาก็ซึ้ก่อนติดตอปุ๊ติดตอตตรตตรบริการมันว,ว้าวนี่ใส่เท่าเลยพันเพื่อทื่อันใส่เท่าดำเนอะเซถือว่าโชคดีให้ ขวดนมเลยเขากินมาสองอะ คู่ปาตีนปาเลยนีทุกคนน้งบนตีนปาก่อน 把猪一样东西卖掉，再来。

เอาละใส่หลายเกินไปมันก็จะเป็นพูดมาไว้บัำซุปคู่แหละทุกคนเลยมาจังสีนะมาปิ้งนี่แค่ทุกคนตัวนี้ก็ ปีงป่าแล้วนึงเอ้ยเข้าก็สซุกแล้วทุกคนเลยเข้าป่ได้ถ่ายตอนสวยเข้ามาถ่ายตอนปีงป่าเลย